โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำจิ้มมากับเจ้าไก่จิ้มสักนิดอร่อยติดใจฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่างขนมทอดกรอบตาไก่ย่างอร่อยทั่วปากหอมทั่วใจ
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ดื่มนมเยอะจัง
แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า มี ดี เอช เอ รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว
นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพาย ยูโรยูโรช็อกช็อกช็อก
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
ช็อกโกช็อกโกพาย
ยูโร
นัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
แลคตาซอยงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก
ณ ป่าแห่งนี้มีอาวุธปราบมังกร
บังอาจมาปราบข้านะ
รวมพลังริงป๊อปสตรอเบอรี่ลิ้นจี่โคลาองุ่นเย่สำเร็จ
ขอริงป๊อปอีกนะนะ
ริงป๊อปอร่อยสนุกไม่รู้จบ
สนับสนุนโดยถั่วลิสงเคลือบตาโกแก่โกแก่มันทุกเม็ด